และหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความอาลัยจดจ่อและการทำ
ราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการ ที่คุณ อันหาที่สุดมิได้
อันหาที่สุดมิได้
จะขอประพฤติปฏิบัติตนระลึก
และน้อมรำลึก
ในพระมหากรุณาธิคุณเป็น
วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จามิ ทุติยัมปิธัมมังส กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังส
สัพพภยวินาสายะปริต
โต สัมมา สังฆังสรณัง เยนะติเสนาวิตาจตุติสาเอวังจ จะมา วาจายุตัสสะ โต สา
ท่านประธานและคณะดังต่อไปนี้ถวาย พระธรรมโตแด่พระสงฆ์ทรงสมณทั้ง 10 รูปขออนุญาตอ่านใน
อนิจจาวัฏสังขารัง เอวะเมวะอิโตทินนังมณิโสติตะโส ยะถา
ครับพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
อันนี้ก็ทำมอบให้กับประชาชน นะฮะ
ถ่ายวิดีโอนะครับ